สวัสดีตอนเช้าจ้า สับไก่แล้วก็สิเอาไก่มาขยำล้างเกลือคือเก่าจ้า เพื่อความสะอาดกับลดความคาวจ้าพี่น้อง แล้วก็สิเพิ่มความนัวให้ไก่เฮาพร้อมเด้อจ้า เวลาเฮาแกง เพราะว่าเกลือมันก็สิยังคงค้างอยู่ในไก่ที่ล้างจ้า ไก่แจ้น้อยตัวเดียวจ้ามื้อนี้ ตำพริกแห้ง ตะไคร้ซอย หอมแดงจ้า ล้างไก่แล้วเฮาก็เอาไก่มาใส่หม้อเด้อจ้าพี่น้อง ตามด้วยเครื่องแกงที่เฮาตำจ้า ย้านเผ็ดจ้าพี่น้อง เลยเอาบักพริกออกจักหน่อย ปรุงรสกันจ้าพี่น้อง คนอร์ก้อนหนึ่งจ้า ผงปรุงรสจักหน่อย ใส่แต่คนอร์บ่นัวเด้อจ้าพี่น้อง ชูรสจักหน่อยหนึ่ง แล้วแต่มักจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า เฮาต้องใส่อันเผื่อน้ำพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิได้เติมน้ำ เกลือเฮาทันได้ใส่เด้อจ้า เพราะว่าช่วงที่ล้างเฮาขยำเกลือจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาซิมรสเบิ่งแล้วบ่พอเกลือเฮาค่อยใส่เกลือจ้า เติมน้ำล้างครกจักหน่อยเด้อจ้า ตั้งไฟรวนจ้าบัดนี้ รวนให้ไก่เข้ากันกับเครื่องปรุงจ้าพี่น้อง จนกว่าไก่หอมพู้นละจ้า หอมแต่แซ่บคักเด้อจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวจ้ามื้อนี้ เมื่อไก่กับพริกแกงเฮาหอมได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็สิเติมน้ำแล้วจ้าบัดนี้ เติมให้มันท่วมไก่ขึ้นมาหลายจักหน่อยจ้าพี่น้อง เพราะว่า อันวุ้นเส้นเฮาสิอืดจ้า เฮาเติมเพื่อวุ้นเส้นพร้อม ประมาณนี้ล่ะจ้า พอน้ำเดือดแล้วก็สิใส่วุ้นเส้นลงไปจ้า มื้อนี้ละใส่วุ้นเส้นแบบแห้งเด้อจ้าพี่น้อง วุ้นเส้นก็สิมีสองแบบคือแบบแห้งกับแบบสด ถ้าวุ้นเส้นแบบแห้ง เฮาก็สิใส่ ตอนนี้เลยจ้า ตอนที่ เฮาเติมน้ำลงไปในไก่แล้วน้ำเดือดจ้า ถ้าวุ้นเส้นสด แนะนำให้ใส่ตอนที่ เฮาสิปรุงเลยจ้าพี่น้องพอเฮาซิมรสไก่เรียบร้อยแล้วเฮาสิ ไก่สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เพราะว่าเส้นสดนี่จ้าพี่น้อง มันอ่อนเร็วจ้า ถ้าเฮาสิมาใส่ตอนแบบนี้จั่งซี้ก็คือมันสิเปื่อยจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักอ่อนๆก็ใส่เส้นสด แต่บอกเลยว่าละเฮ็ดรอบก่อนจ้าอ่อนคักอีหลี ขนาดใส่ตอนที่เฮาสิปรุงหม้อเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยเลือกเส้นแข็งจ้าเส้นแห้ง เมนูนี้บ่ได้หากินได้ง่ายๆเด้อจ้า สมัยก่อน พ่อกับแม่บ่ได้ว่าสิพาเฮ็ดให้กิน อยากกินยามใดก็ได้กินเด้อจ้า ต้องเป็นงาน เป็นเทศกาล เกี่ยวข้าว ข้าวขึ้นเล้าจั่งซี้จ้า เพิ่นค่อยสิฆ่าไก่ แล้วก็แกงสู่กิน ใส่เส้นแล้วก็ท่าให้เส้นสุกจ้าพี่น้อง ช่วงเส้นใกล้สุกเฮาก็สิมาซิมรสจ้า เดี๋ยวเส้นมันสิเปื่อย สิอืดก่อนจ้าพี่น้อง นัวแล้วจ้า เมนูนี้ต้องเฮ็ดแล้วต้องฟ้าวกินเลยเด้อจ้า มันค่อยสิแซ่บ เส้นสุกแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ผักอีตู่จ้า ต้นหอมจักนิดหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้า ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆช่องนี้นำแหน่เด้อจ้า ไปเสิร์ฟกันจ้า นี่แหละจ้า หน้าตา แกงไก่แจ้ใส่วุ้นเส้นจ้าพี่น้อง แล้วแล้วจ้าบัดนี้ กับข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันบัดทีนี้จ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆคือเก่าล่ะจ้า แมงวันเริ่มมาแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าพี่น้อง แมงวันมาแล้วจ้า เว้าหลายบ่ได้ พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกับแกงวุ้นเส้นใส่ไก่แจ้กันเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า